แอมโทรหาชวนไปกินข้าวปล่อยปลา น้าเน็กถึงกับผวาแอมโทรเข้าหาน้าไม้ปรึกษาปัญหา เก่งมากความสามารถจริงๆ สำหรับพิธีกรชื่อดังน้าเน็กเกษเสพสวัสดิ์ปานกวงณอยุธยา วัย 54 ปี โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากแล้ว ทำเกือบทุกงานในวงการ และนอกจากนั้นยังเป็นยูทูบเบอร์อีกด้วย เปิดช่องชื่อว่าน้าเน็ก 555 มีคนติดตามมากถึง 1.99 ล้านคนเลยทีเดียว ล่าสุดในช่อง ยูทูป น้าเน็ก 555 เผยมีผู้ฟังจากทางบ้านชื่อแอม โทรเข้ามาหน้าไมค์โดยเธอชวนน้าเน็กไปกินข้าว ทำเอาเจ้าตัวถึงกับผวา พร้อมกับพูดติดตลกว่าไม่กินข้าวจากแอม โดยแอมพนักงานบริษัทเอกชนอายุ 44 ปี เล่าถึงปัญหาของเธอว่าเพิ่งดึงชีวิตออกจากคนที่ยังรักอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่าความสุขกับความทุกข์และความทุกข์มากกว่า แรกๆรู้สึกโอเคตัวเบาแต่ใจหวิว มาถึงวันนี้รู้สึกลังเล และกลัวตัวเองไปต่อไม่ได้ และรู้สึกว่าใจไม่แกร่งเหมือนตอนที่เดินออกมา โดยตอนนี้เลิกมาได้เข้าเดือนที่ 2 แล้ว โดยตอนท้ายแอมยังพูดแบบติดตลกชวนน้าเน็กไปปล่อยปลา ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ตอบกลับไปว่า มึงไปปล่อยเถอะค่ะ